คดีพิลึกในฟลอริดา เมื่อหญิงถูกจับติดคุกเพราะช้อนเลอะซอสสปาเกตตี้ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมปี 2014 ในขณะที่แอชลีย์ ฮัฟกำลังขับรถอยู่ในเมืองเกรนวิลล์รัฐฟลอริดา จู่ๆตำรวจก็เรียกเธอเข้าข้างทางและขอตรวจค้นรถของเธอครับ ในตอนนั้นเองที่ตำรวจพบช้อนโลหะที่มีสารคล้ายผลึกใสอยู่ในกระเป๋าที่มีป้ายชื่อของเธอ เจ้าหน้าที่ตำรวจเริ่มสงสัยครับ และสังเกตว่าแอชลีย์มีอาการประหม่า เธออธิบายว่าเธอกินพาสต้ากระป๋องในซอสมะเขือเทศ และยืมช้อนมาจากเพื่อน จากนั้นเธอก็ทิ้งกระป๋องลงถังขยะแล้วเก็บช้อนไว้ในกระเป๋า แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เชื่อเรื่องนี้ครับ ทางตำรวจอ้างว่าพวกเขาใช้ชุดทดสอบภาคสนามเพื่อทดสอบสารตกค้างบนช้อนและพบว่าผลเป็นบวกสำหรับเมทแอมเฟตามีน แอชลีย์ถูกจับกุมทันที แม้เธอจะโวยวายว่ามันเป็นเพียงแค่ซอสสปาเกตตี้ แต่ตำรวจก็ได้แต่หัวเราะ เธอถูกส่งเข้าไปในเรือนจำฮอร์สเคาน์ตี้เป็นเวลา 2 วัน ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวในขณะที่รอผลตรวจจากห้องปฏิบัติการ และเธอก็ถูกสั่งให้เข้ารับการบำบัดอย่างต่อเนื่อง เมื่อเธอผิดนัดเนื่องจากไม่มีเงินเดินทาง เธอจึงถูกจับกุมอีกครั้งในเดือนสิงหาคมปี 2014 ซึ่งครั้งนี้เธอไม่มีเงินประกันตัวครับ จึงต้องอยู่ในเรือนจำนานกว่า 6 สัปดาห์ ทนายความของเธอพยายามพิสูจน์ว่าเธอบริสุทธิ์ แต่ก็ไร้ผล กระบวนการทางกฎหมายยังคงกินเวลานานนับเดือน จนในที่สุดในวันที่ 18 กันยายน ปี 2014 ห้องปฏิบัติการได้สรุปผลตรวจออกมาว่า สารตกค้างที่พบบนช้อนคือซอสสปาเกตตี้ แม้คดีจะถูกยกฟ้องแต่ความเสียหายไม่จบแค่นั้นครับ แอชลีย์เสียเวลาไปในเรือนจำนานถึง 2 เดือน เธอพลาดวันเกิดลูกสาว สูญเสียงานที่ Waffle House และถูกผู้คนตราหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ แถมยังต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหาเงินมาใช้ต่อสู้ทางกฎหมาย ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ประวัติในการถูกจับกุมของเธอ แม้จะถูกยกฟ้อง แต่ก็ส่งผลต่อโอกาสในการหางานและที่อยู่อาศัยต่อไปในอนาคต ไม่มีการออกมาขอโทษหรือชดเชยใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ คดีของแอชลีย์ ฮัฟไม่ใช่ครั้งแรกที่มาจากความผิดพลาดของชุดทดสอบภาคสนาม แต่ก็ยังเคยเกิดขึ้นกับสิ่งอื่นๆมาแล้ว เช่น ผงยิปซัมหรือแม้แต่น้ำตาลไอซิ่ง